ตามคิวที่สนธิลิ้มทองกุลผู้ก่อตั้งสื่อเครือผู้จัดการนัดหมายไปยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีกรณีบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่อาจทำให้ไทยเสียดินแดนในวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์ทำเนียบรัฐบาลซึ่งในขณะที่คนในรัฐบาลทั้งนายกอิงแพทองธารชินวัตรและรัฐมนตรีทั้งหลายยังตอบไม่เคลียร์ชัดเจนและแสดงความพร้อมที่จะพูดคุยกับสนธิ แต่กลับเป็นโบว์ณัฏฐามหัทธนาพิธีกรรายการ Ringsideการเมืองที่ออกมาตั้งโต๊ะจั่วหัวรู้ทันสนธิพร้อมสาธยายเรื่อง เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เพื่อหักล้างประเด็นที่กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในสังคมราวกับกูรูผู้รอบรู้แล้วยังเลยเถิดไปกล่าวหาว่าเป็นขบวนการโหนเจ้าชาตินิยมอีกด้วย ทั้งๆที่พื้นเพของโบเองก็ห่างไกลกับความเชี่ยวชาญในเรื่องข้อพิพาทดินแดนอธิปไตยรวมไปถึงความสัมพันธ์ต่างประเทศอีกทั้งก็มองไม่ยากว่ามีนัยยะแอบแฝงบางประการโดยโบจบการศึกษาระดับปริญญาตรีผ่านงานพิธีกรอิสระวิทยากรด้านบุคลิกภาพและอาจารย์สอนภาษาอังกฤษมาก่อนจะเริ่มเข้ามาเคลื่อนไหวทางการเมืองช่วงหลังรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งเธอเคลมตัวเองว่าเป็นนักสิทธิมนุษยชนเสียด้วย ต่อมาโบเริ่มหาซีนการเมืองเข้มข้นขึ้นในช่วงรัฐบาลคสช.มักร่วมกิจกรรมกับกลุ่มคนอยากเลือกตั้งอีกทั้งยังเฮโลไปกับกลุ่มนักศึกษาในขณะนั้นทั้งไผ่ดาวดินจตุพัฒน์บุญภัทรรักษารังสิมันต์โรมและจานิวศิรวิทย์เสรีธิวัฒน์เป็นประจำ ในช่วงม็อบสามนิ้วเธอก็พยายามเข้าไปมีบทบาทแต่ด้วยจุดยืนที่มักทำให้เกิดคำถามจึงเกิดแฮชแท็กคืนโบให้สลิ่มเพราะเริ่มจับได้ไล่ทันแล้วว่าโบไม่ได้มีอุดมการณ์ร่วมกับฝ่ายที่เคลื่อนไหวเมื่อถูกโจมตีหนักเข้าครึ่งหนึ่งโบถึงกับสวนกลับว่าคุณจะไปทวงคืนประชาธิปไตยจากใครได้เมื่อในใจไม่เคยมี เธอมาตกเป็นข่าวใหญ่เมื่อปรากฏอยู่ในคลิปเฉาร่วมกับวัฒนาเมืองสุขนักการเมืองชื่อดังแกนนำพรรคเพื่อไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยที่ทั้งคู่ต่างอ้างว่าการมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกันนั้นเป็นเรื่องคนโสดสองคนที่ไม่ผิดต่อใครและมองว่าคนปล่อยเล่นสกปรกพยายามเบี่ยงประเด็นในช่วงก่อนการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งก็น่าสนใจไม่น้อยว่าโบในฐานะนักสิทธิมนุษยชนที่เป็นผู้เสียหายกลับไม่ติดใจเอาความว่าใครเป็นคนปล่อยรวมทั้งยังไม่เคยเรียกร้องให้มีการสืบสวนถึงต้นตอให้สะเด็ดน้ำเอาคนทำเรื่องมาลงโทษทั้งที่เป็นเรื่องละเมิดสิทธิอย่างชัดเจนจนมีข่าวเนืองๆว่าอาจเป็นคลิปตั้งใจหลุดเพื่อหวังผลบางประการเหตุเพราะขณะนั้นวัฒนาก็มีข่าวว่าคบหากับนักการเมืองหญิงคนหนึ่งในทำนองชู้สาวสามเศร้ากระทั่งก่อนเกิดการเลือกตั้งปี สองพั ห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งวัฒนาถูกตัดสินจำคุกในคดีบ้านเอื้ออาทรก็ได้เห็นโบย้ายปีกไปจัดรายการในเพจ Ringsideการเมือง ซึ่งในยุทธจักรการเมืองรู้กันว่ามีค่ายสีน้ำเงินภูมิใจไทยเป็นสปอนเซอร์เป็นค่ายสีน้ำเงินหรือพรรคภูมิใจไทยที่เคยเป็นนั่งร้านให้กับรัฐบาลคสช.ที่โบเคยสู้รบปรบมือมาตลอดเสียด้วย ถือเป็นการเปลือยตัวตนโบว์ณัฏฐาผู้ที่เคยอ้างจุดขายเรื่องอุดมการณ์ทางการเมืองล่อนจอนจนเห็นตัวตนที่พยายามเกาะนักการเมืองเพื่อให้ได้รับการผลักดันหรือผลประโยชน์เท่านั้นซึ่งบทบาทของโบที่ยกตัวเองว่าเป็นนักวิเคราะห์ผ่านเพจข่าวที่ว่าก็หนักไปทางแบกพรรคภูมิใจไทยจนหลังแอ่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องสวสีน้ำเงินที่คนทั้งประเทศจับได้ไล่ทันแต่เธอกลับพูดว่าไม่มีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับพรรคภูมิใจไทยเลยกระทั่งที่ดินเขากระโดงที่เธอก็พาแถไปว่าต้องไม่มีอคติและหากไม่มีตระกูลชิดชอบเข้าไปเกี่ยวข้องอาจไม่เป็นเรื่องทั้งที่มีคำพิพากษาถึงที่สุดอยู่ทนโทษแต่กลับไม่พูดเรื่องไม้ชอบธรรมที่ตระกูลชิดชอบกำลังใช้อำนาจเพื่อประโยชน์ส่วนตัวโดยเอาประชาชนเป็นเกราะกำบังถือเป็นการทำหน้าที่สื่อที่ถวายตัวให้ฝ่ายการเมืองโดยแท้ จึงไม่แปลกที่วันนี้โบว์ณัฏฐาซึ่งอยู่บนเส้นทางไร้จุดยืนยืมความเป็นสื่อนักสิทธิมนุษยชนหากินไปวันๆจะพยายามไต่น้ำหนักมาดิสเครดิตเบอร์ใหญ่อย่างสนธิ ลิ้มทองกุลก็แค่อยากจะโชว์ผลงานเอาใจฝ่ายการเมืองเพื่อจะได้รับการผลักการดันต่อไป